ฉบับไม่ขัดรัฐธรรมนูญ หรือตัดสินว่าพรก2ฉบับขัดรัฐธรรมนูญ และพรก1ฉบับขัดรัฐธรรมนูญส่วนอีก1ฉบับไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้หากศาลให้เสียงข้างมากเห็นว่าพรกไม่ขัดรัฐธรรมนูญ รัฐบาลก็ไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบใดๆ แต่หากพรก2ฉบับ หรือฉบับใดฉบับหนึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญก็ต้องเป็นโมฆะทันที แม้จะมีผลบังคับใช้ไปแล้วก็ตามส่วนแนวทางความรับผิดชอบของรัฐบาลคาดว่าจะมี 4 แนวทางด้วยกันค่ะ คือคณะรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกทั้งคณะ หรือนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบลาออกคนเดียว แล้วให้สภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หรือนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีที่รับผิดชอบโดยตรงแสดงความรับผิดชอบลาออก และสุดท้ายคือรัฐบาลอยู่ต่อโดยนำพรกฉบับที่ขัดรัฐธรรมนูญมาปรับปรุงใหม่แล้วเสนอกลับไปในรูปแบบของพระราชบัญญัติต่อสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งคาดว่าแนวทางสุดท้ายนี้จะมีความเป็นไปได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้นะคะเรียกว่าอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมก่อนที่คณะตุลาการทั้งหมดจะขึ้นนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณจันสถาพรนะคะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามชมสถานการณ์ทางด้านต่างประ